เออพี่จอย
อุ้ยเฮียค่ะข้อหมี
หัวเราะ คะของหนูอะคะ
ค่ะ
หมาแมว
ไม่ ต้องแบบ
ลดน้ำหนัก
ต้องออกไปทำใจนิดนึงค่ะ
ทำใจเรื่อง
เผื่อแบบ เรื่องอะไรยังไงคะพูดไม่ถูกอะแบบ
น่ะอีกแล้ว
ข่าว
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
ค่ะหนูเรียบเรียงคำพูดมันไม่ถูกมันอยู่ในหัว
ก็พูดอย่างนั้นอ่ะพูดตามในหัวคิดน่ะ
ต้องทำใจนิดนึงค่ะแล้วก็เผื่อจะต้องรับรู้อะไรบางอย่าง <laughs> เผื่อแบบจะ ค่ะสาธุ <laughs> ค่ะ แล้วถึงแล้ว
อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดลูก
ค่ะ ยังไม่มีโมเมนต์นั้นในชีวิตค่ะต้อง ฮึดนึงแล้ว
ทำไมต้องไปนึกมันล่วงหน้าล่ะ
ทำใจไงคะเผื่อใจไว้จะได้แบบเวลาเจอก็โอเคเหมือนที่คิดไว้จะได้ไม่ช็อกมาก ค่ะ
อย่าใส่ใจมากเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ต้อง ให้ความสำคัญอันดับหนึ่ง คือเรื่องของงาน งานดี ทุกอย่างในชีวิตจะดี นะให้ความสำคัญอันดับหนึ่งถ้างานดีทุกอย่างใน